ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ AKABET สี่ห้า กันนะคะ มากับเกม Fortune Rabbit ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
ไปจ้ะท่านผู้ชมเราก็ลุยกันเลยดีกว่านะโอ้โห เปิดมาดอกแรกก็ได้ถุงเงินถุงทองกันมาเลยจ้ะท่านผู้ชม ปังไม่ไหวนะจ๊ะ เปิดมาเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ Fortune Rabbit นี้ก็เป็นเกมสามแถวนะทุกคน คล้ายๆพวกตระกูลหนูตระกูล ตระกูลวัวอะไรพวกนี้เนาะ เออ เกมสามแถวนะทุกคน แต่เกมนี้มันจะมีแบบให้เข้า ให้เข้าแบบเข้าแปดหมุนนะทุกคน เออ อะไรนี่แหละ ไม่รู้เราจะได้เข้าหรือเปล่า Rabbit Fortune เออ แปดหมุนนะเนาะ แปดหมุนนี่ก็จะคือจะมีแบบจำนวนเงินเนี่ย จำนวนเงินประมาณห้าตารางนะทุกคน เออ ประมาณห้าซองอะอะจำนวนเงินห้าต้องได้ห้าขึ้นไปนะถึงจะได้นะ ถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็คือไม่ได้แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยได้แค่สามคือไม่ได้เนี่ยสองก็คือไม่ได้เนาะต้องได้ห้าขึ้นไปแล้วทุกคนถึงจะได้ เออ แอบยากเหมือนกันนะ แอบยากเหมือนกันนะท่านผู้ชม ไปกันต่อดีกว่า เราจะได้เข้าฟรีเกมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ คืออันนี้มันมีให้เข้าฟรีเกมไง เออ โอ้โห ยังไงเสีย แต่มันไม่มีคูณให้นะ มันไม่มีคูณเหมือนพวกเกมวัวอะไรอย่างนี้นะ เออ อาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ ต้องไปจัดนะจ๊ะท่านผู้ชม ไปจ้ะ ยังไงอะดอกเนี้ย Fortune Rabbit อะโอ้โห ไม่เข้า นี่มันจะสไตล์ประมาณนี้เลย เออ Fortune Rabbit มันไม่เข้าไงเมื่อกี้ อื้อหือน่าเสียดาย ไปลุยกันต่อจ้ะ จะโดนไหม จะโดนหรือเปล่า ไอ้เจ้ากระต่าย โอ้โห แอบยาก Fortune Rabbit มาดิ โอ้โห มันไม่มา มันยึกยักอะมันไม่มาท่านผู้ชม เอาไงกันดี ก็ไปต่อเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เออ ก็ไปต่อเรื่อยๆอย่างนี้แหละ คิดว่ามันยากอยู่นะ ไม่น่าจะได้ อื้อหืออันนี้ก็มาแค่สามอันไง ถ้ามาห้าอันก็ได้แหละ จำนวนเงินเนี่ย เอายังไงคะ ยังไงซีดอกนี้ อือหือ ยังไม่โดนหน่อยยังเงียบอ่ะ แต่ยังพอได้ทุนมาหมุนต่ออยู่บ้างอ่ะ อะยังไงสิ โอ้ยหน่อ คือเงียบแท้ ไอ้โอ้เงียบจังเลยทุกคน โอ้โห เอาไงต่อดีเนี่ย ไปต่อหรือพอแค่นี้จะหยุดได้ไงยังไม่ได้อะไรเลย ดอกนี้อะดอกนี้ Fortune Rabbit โอ้ยทุกคน มันยึกยักอะมันจะไม่ให้เราอะ เออ มันจะไม่ให้เราอะ ดอกนี้สวยดิ วายมาทั้งสองแถวอย่างนี้ โอ้โห โดนไปเป็นที่เรียบร้อยกันนะผู้ชม Big Win Super Mega Win ถึงเราไม่ได้เข้า free game ไม่ได้เข้า e Fortune Rabbit นั้น แต่เราได้อันนี้มาก็โอเคแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่ไปต่อแล้วเนาะ เออ พอแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นให้ดูใหม่เนาะ ว่าถ้าเข้า Fortune Rabbit เนี่ย เราจะเป็นยังไงเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าได้จำนวนเงินห้าช่องนะทุกคนเราถึงจะได้นะ เออ ไปพอแค่นี้ดีกว่าไว้ต่อกันใหม่ อี พี หน้าเนาะสำหรับใครที่อยากสนุกและชอบความบันเทิงแบบนี้ก็อย่าลืม เอ เค เอ เบ็ด สี่ห้า กันนะจ๊ะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย